สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ จะมารีวิวโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับเป็น Acer x1160pz นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ตามข้อมูลระบุว่าแสง 2,400 ลูเมนหรือว่า 2,500 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับในโหมด Eco ก็คือ 2,500 ลูเมนนะครับโหมดปกติก็จะ 2,400 ลูเมนนะครับส่วน Contrast Ratio ก็ 2,007 ต่อ 1 นะครับคุณผู้ชมครับ Acer x1160pz ตัวนี้นะครับ <coughs> แสงแจ่มทีเดียวนะครับแต่ว่าความสว่างก็จะอยู่ที่ 2,400 ลูเมนนะครับหรือว่า 2,500 ลูเมนนะครับมาดู หน้าตากันนะครับมาดูหน้าตาของเจ้า Acer ตัวนี้กันนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านหลังนะครับว่ามีช่องต่ออะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีช่องต่อ VGA นะครับมีช่องต่อ VGA in นะครับนำสัญญาณภาพเขาแล้วก็ S Video นะครับแล้วก็ AV นะครับช่องต่อวิดีโอนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อแบบ USB นะครับ นี่คือ Acer Projector X1160PZ นะครับตรงนี้เขาจะเขียนว่า X1160P เท่านั้นนะครับไม่มีคำว่า Z นะครับแต่ตรงนี้ ตรงเมนูหลักๆเลยก็จะเป็นตรงนี้นะครับนี่ครับ Acer x1160pz นะครับนี่คือชื่อรุ่นจริงๆของเขานะครับ X1160pz นะครับ DLP Projector นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเล่นกันเลยนะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบของ Acer Projector X1160pz กันนะครับความสว่าง 2,400 ลูเมนฉายกลางวันนะครับมาดูกันว่าฉายกลางวันความสว่าง 2,400 ลูเมนนั้นจะได้สักขนาดไหนนะครับผมใช้กำแพงนะครับในการฉายครับเดี๋ยวขออนุญาตต่ออุปกรณ์ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูการฉายกันนะครับ อุปกรณ์ในการฉายผมก็จะใช้เครื่องเล่น Blu-ray นะครับ Blu-ray 3D นะครับซึ่งเป็นช่องต่อแบบ HDMI นะครับแต่ตัวนี้ เป็นช่องต่อแค่ VGA กับวิดีโอนะครับไม่มี HDMI นะครับแต่ผมมีตัวแปลงนะครับ อันนี้ก็คือตัวแปลงนะครับแปลง VGA แล้วก็จะเป็น HDMI เพื่อที่จะเสียบเข้านะครับเดี๋ยวอันดับแรกต้องต่อสายก่อนนะครับนี่ตรงนี้เอา VGA เนี่ยเสียบเข้า VGA ตรงนี้ตรงนี้ก็ออกเป็น HDMI แล้วก็ ต่อจากตรงช่องต่อตูดของเครื่องเล่น Blu-ray 3D เครื่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อสายตรงนี้สักครู่ เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและผมก็ทำการประกอบตัว VGA นะครับจากช่องต่อ VGA ออกมาเป็น HDMI เรียบร้อยนะครับนี่เสียบเข้า VGA แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น HDMI ตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อระบบเสียงนะครับ มันก็จะมีสายเล็กๆนะครับ ตรงนี้นี่ครับ เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ สัญญาณเสียงนะครับ แล้วก็ปลายตรงนี้ก็ไปเสียบเข้าลำโพงนะครับ แต่ผมไม่มีลำโพงนะครับ วันนี้ จะเป็นการรีวิวให้ดูแค่ภาพเท่านั้นนะครับ เนื่องจากผมไม่มีระบบลำโพงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแค่VGA นะครับ VGA ออกมาแล้วมาเป็น HDMI เพื่อที่จะ ต่อ HDMI จากช่องเล่นของเครื่องเล่น Blu-ray ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขยับเครื่องขึ้นไปข้างบนแล้วไปต่อสายแล้วก็ฉายให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เสียบสาย HDMI จากเครื่องเล่น Blu-ray มานะครับ ผมก็จะมาเสียบต่อเข้าไอ้ตรง VGA แปลงมาเป็น HDMI ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ VGA เป็น HDMI ตรงนี้ ผมก็จะเสียบสายเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเสียบเข้าให้แน่นๆนะครับเดี๋ยวก่อนเสียบดีๆก่อนอึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแน่นแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีลำโพงนะครับ ถ้ามีลำโพงจะต้องเสียบสายเล็กๆเข้ารูตรงนี้ แต่ว่าเป็นการเล่นระบบภาพเฉยๆนะครับ วันนี้เนื่องจากผมไม่มีลำโพงทดสอบนะครับ สาย HDMI จากตูดเครื่องเล่น Blu-ray นะครับ มาเข้ากับตูด ของโปรเจคเตอร์ที่แปลงจาก VGA เป็น HDMI นะครับ ผมจะเปิดเครื่องแล้วนะครับ ปึ๊บนี่ครับเปิดเครื่องแล้วนะครับตัว Acer 2400 Lumen นะครับ X1160PZ ตัวนี้มาดูแสงกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะใส่แผ่นนะครับ ลืมใส่แผ่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงกันก่อนเดี๋ยวค่อยใส่แผ่นนะครับ เดี๋ยวมาปรับภาพกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับภาพกันนี่ครับ แสงก็เริ่มออกแล้วนะครับ ก็แสงใสทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้หลอดใสทีเดียวนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนนนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะปรับนะครับโอ้สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะปรับนะครับซูมมาให้จอใหญ่ๆนะครับทีนี้ก็จะปรับนี่กลางวันนะครับ อัน <coughs> นี้ผมฉายกลางวันนะครับ นี่เป็นเครื่องเล่นโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูความคมชัดความสว่างกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับดีๆเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวนะครับให้มันได้ก่อน ให้มันโฟกัสได้นะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้โฟกัสได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเป็นการโฟกัสมาได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่า สุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมา ดูที่ตัวเครื่องกันเดี๋ยวผมจะใส่แผ่นนะครับ ผมจะใส่แผ่นในเครื่องเล่น Blu-ray นะครับคุณผู้ชมครับ ปึ๊บนี่ครับผมจะใส่แผ่นเข้าไป หนังเรื่อง Fast ภาค 4นะครับนี่ครับหนังก๊อปแผ่นก๊อปมาดูกันนะครับปึ๊บ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น <coughs> โปรเจคเตอร์นะครับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Acer นะครับเป็นรุ่น X1160PZ นะครับความสว่าง 2,400 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 2,700 ต่อ 1 นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับฉายไปแล้วครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ฉายไปแล้วนะครับคุณผู้ชม แจ่มเลยนะครับนี่ขนาดฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมฉายตอนกลางวันนะครับกลางวันดูครับ กลางวันมีหน้าต่างตรงนี้แล้วก็เปิดไฟตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทดสอบการปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมปิดไฟแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าแจ่มในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะกด play เลยนะครับ play เครื่องเล่นนะครับ นี่ครับกด play แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโปรเจคเตอร์นะครับ <coughs> ยี่ห้อ Acer นะครับรุ่น X1160PZ นะครับความสว่าง 2,400 Lumens Contrast Ratio 2,700 ต่อ 1 นะครับตัวนี้ แสงยังเหลืออีกเยอะนะครับคุณผู้ชมครับใช้ไปประมาณ น่าจะยังไม่ถึงพันนะครับตัวนี้นะครับแสงแจ่มทีเดียวนะครับมีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ ครับมีรีโมทอยู่นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอารีโมทมันถอดได้นะครับตรงนี้ คุณผู้ชมถอดรีโมทออกมาได้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็เอามาทำการเซตได้เลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเล่นแล้วก็เซตไปด้วยนะครับ ผมจะทำการกด play นะครับ play หนังนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น9 ต่อ 1นะครับเป็น เขาเรียกอะไรครับ wide screen นะครับเดี๋ยวผมจะเซตเป็น ไม่ใช่เซตออกเป็น wide screen นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเซตนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ผมจะทำการเซตเครื่องดูนะครับ ฉายภาพนะครับโหมดการฉายภาพ อัตราภาพนะครับก็เป็น ไหนลอง enter ไปดูนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มาแล้วครับนี่มาแล้ว อ๋อตัวนี้มันน่าจะเป็น9 ต่อ 1นะครับเดี๋ยวมาดูโหมดภาพนะครับโหมดภาพอันนี้โหมดสีอยู่นะครับ ปึ๊บ โหมดการฉาย เห็นนะครับ นี่ครับมันเขาเซตไว้นะนี่เราต้องเซตแบบนี้นะครับเป็นอัตโนมัติมันก็จะเป็นตามหนังนะครับแต่เราจะเซตไว้4ต่อ อัตรา4ต่อ1 4.3 นะครับ4ต่อ3นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มันก็จะได้จอใหญ่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลอง ซูมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับฉายกลางวันนะครับได้จอใหญ่พอประมาณนะครับแล้วก็ภาพก็สวยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวซูมมาให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ผมซูมนะครับผมซูมมาให้ดูใกล้ๆนี่ฉายใส่กำแพงนะครับคุณผู้ชมครับดูภาพนะครับฉายกลางวันนะครับนี่ครับหน้าต่าง ฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชม ก็ภาพก็แจ่มนะครับถือว่าโอเคนะครับโอเคในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบนะครับนี่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดู ตรงโปรเจคเตอร์กันนะครับ ก็แจ่มยังแจ่มนะครับเงียบนะครับเสียงไม่ดังแรงเลยนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับมีรีโมทนะครับตัวนี้รีโมทมันก็จะอยู่ในช่องนี้แหละครับ นี่ครับ ถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับด้านหลังผมก็ต่อจาก VGA เป็น HDMI นะครับกับเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ นี่คือเครื่องเล่นเครื่องฉายนะครับผมกำลังรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับยี่ห้อ Acer นะครับรุ่น X1160PZ นะครับความสว่าง 2,400 ลูเมนหรือว่า 2,500 ลูเมนในโหมด Eco นะครับ Contrast Ratio 2,700 ต่อ 1 นะครับ ชั่วโมงหลอดตัวนี้ก็ได้ 5,000 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมชั่วโมงก็ใช้ไปประมาณไม่ถึงพันนะครับตอนนี้นี่ครับ ก็ภาพก็สวยนะครับนี่ฉายกลางวันนะครับ ผมทำการฉายกลางวันนะครับตอนนี้ดูครับ ดูภาพนะครับ ขนาดฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ยังคงแจ่มเลยนะครับแม้ว่าจะฉายกลางวันนะครับ นี่ครับ ฉายกลางวันได้แจ่มภาพแจ่มขนาดนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ของเจ้า Acer Projector นะครับ X1160PZ นะครับนี่ครับหนังเรื่อง Fast Furious นะครับ Fast and Furious นะครับหรือว่า Fast ภาค 4 นะครับตอนนี้ผมกำลังฉายอยู่นะครับ Fast ภาค 4 นะครับ นี่ครับสุดยอดทีเดียวครับฉายจาก Blu-ray นะครับ เครื่องเล่น Blu-ray disc นะครับ แล้วก็แปลงจากVGA ออกเป็น HDMI นะครับมาเข้าตัวนี้นะครับ แปลงเป็น HDMI นะครับทางด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวครับ ดูแสงนะครับ ดูแสงครับ นี่ครับแสงนะครับ นี่ครับ แปลงเป็น HDMI มาเป็น VGA แล้วก็เข้าตูดตรงนี้นะครับ ไม่มีลำโพงเลยไม่ได้ต่อระบบเสียงนะครับ วันนี้ ครับ ภาพก็ยังคงสวยงามนะครับ แม้แต่แค่ 2,400 ลูเมนฉายกลางวันได้นะครับ ในห้องนอนเรา ในสภาวะแสงที่มีเข้ามานิดหนึ่งแบบนี้นะครับ หน้าต่างผมก็ใช้ผ้าสีขาวๆปิดไว้นะครับ ก็มันเป็นกลางวันเนี่ยนะครับ กลางวันก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูภาพ ถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะครับ ดูหนังดูการ์ตูนจะใครจะซื้อให้ลูกดูการ์ตูนก็ได้ หรือจะเอาไปฉายกลางแปลงในที่มืดๆนะครับ 5-6 เมตรน่าจะได้อยู่นะครับ น่าจะพอได้นะครับ ตัวนี้ถ้าในที่มืดๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยงามนะครับ ดูแสงสว่างออกนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel นะครับ ตัวนี้ขาย 2,600 บาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0815851998 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ